ดูเรื่องของจีนกับสหรัฐกันหน่อยนะคะปรากฏว่ามีการส่งออกแร่หายากนะคะเป็นแม่เหล็กด้วยเขาเรียก rare earth magnetic ค่ะส่งออกในปริมาณที่เพิ่มขึ้นไปยังสหรัฐนะคะเราติดตามเรื่องนี้กันหน่อยหลังจากที่ทั้งจีนกับสหรัฐบรรลุข้อตกลงทางการค้าเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะคะก็ถือว่าลดอุณหภูมิความตึงเครียดสงครามการค้าลงบ้างค่ะ โดยคณะเจรจาการค้าจีนสหรัฐค่ะบรรลุข้อตกลงณกรุงเจนีวาเมื่อเดือนมิถุนายนภายใต้ข้อตกลงนี้ทางจีนจะกลับมาส่งออกแร่หายากและแม่เหล็กอย่างเต็มรูปแบบค่ะข้อมูลล่าสุดจากจีนเปิดเผยให้เห็นว่าปริมาณการส่งออกแม่เหล็กโดยรวมแตะที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตันในเดือนที่แล้วเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หรือกว่า สอง เท่าจากระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ตันในเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงที่จีนควบคุมการส่งออกโดยปริมาณการส่งออกไปยังสหรัฐเพียงประเทศเดียวเพิ่มขึ้นสู่ระดับ สามร้อยห้าสิบสาม ตันในเดือนมิถุนายนจากปริมาณเพียง สี่สิบหก ตันในเดือนก่อนหน้า อย่างไรก็ตามค่ะคุณสกอตต์ เบเซนต์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐกล่าวไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมว่าปริมาณการส่งออกแม่เหล็กของจีนที่เพิ่มขึ้นยังไม่เพียงพอค่ะข้อมูลแสดงให้เห็นว่าการส่งออกโดยรวมยังคงต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่ทางการจีนจะเริ่มดำเนินมาตรการควบคุมการส่งออกต้นเดือนเมษายน ก่อนหน้านี้จีนได้ประกาศจำกัดการส่งออกแร่หายาก เจ็ด ชนิดจาก สิบเจ็ด ชนิดครอบคลุมถึงแม่เหล็กแรงสูงที่ใช้ในการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆตั้งแต่ยานยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงสมาร์ทโฟนและเครื่องบินขับไล่ความเคลื่อนไหวนี้คุกคามอุตสาหกรรมของสหรัฐอย่างรุนแรงแล้วไปผลักดันให้ทรัมป์ตกลงสงบศึกทางการค้าแต่ก็เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ตึงเครียดทางการค้ารวมไปถึงบรรเทาภาวะอุปทานตึงตัวทั่วโลกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ